นะครับจะเป็นแถลงการณ์แนวร่วมนักเรียนนิสิตนักศึกษาผลักดันสภาปฏิรูปการศึกษาไทยกรณีรายงานข่าวของสำนักข่าว Tnews ที่มีเนื้อหาบิดเบือนจากข้อเท็จจริงเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 ครับ ขอเรียนเชิญเลยครับพูดถึงเนื้อหาของข่าวเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านสื่อมวลชนแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ แถลงการแนวร่วมนักเรียนนิสิตนักศึกษาผลักดันสภาปฏิรูปการศึกษาไทยกรณีรายงานข่าวของสำนักข่าว Tnews ที่มีเนื้อหาบิดเบือนข้อเท็จจริง เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 เวลา 18.42 น.สำนักข่าว Tnews ได้เผยแพร่รายงานข่าวผ่านเว็บไซต์ เรื่องการทำกิจกรรมของแนวร่วมนักเรียนนิสิตนักศึกษาผลักดันสภาปฏิรูปการศึกษาไทย เมื่อวันเดียวกันโดยมีการพาดหัวเกี่ยวกับกิจกรรมดังกล่าวว่าเนติวิทย์เหิมหนักเปิดเครื่องเสียงดังลั่นระหว่างประชาชนทำพิธีส่งเสด็จพระสังฆราช พร้อมมีการขยายความต่อว่า ตำรวจดุสิตลากคอเนติวิทย์พร้อมพวก10 คนเนื่องจากเปิดเครื่องเสียงรบกวนระหว่างประชาชนทำพิธีส่งเสด็จพระศพสมเด็จพระสังฆราชพร้อมแจ้งข้อหาละเมิดพรบและรถดัดแปลงซึ่งเป็นการให้เนื้อหาข่าวที่บิดเบือนจากข้อเท็จจริงเป็นอย่างมากมีการปั้นน้ำเป็นตัวและพยายามเขียนเนื้อหาใส่ร้ายป้ายสีทั้งที่ไม่ในขณะที่เกิดเหตุเราไม่พบว่ามีผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวดังกล่าวเลยแม้แต่คนเดียว ทั้งการเผยแพร่ข่าวดังกล่าวยังมีการให้เนื้อหาที่ออกนอกประเด็นและมีทิศทางไปจากสำนักข่าวอื่น ที่ได้เข้ามาติดตามสถานการณ์จริงในพื้นที่ โดยเราขอชี้แจงข้อเท็จจริงเป็นลำดับดังนี้
เมื่อเวลา 12:30 น.ขบวนนักเรียนนิสิตนักศึกษาภายใต้ชื่อแนวร่วมนักเรียนนิสิตนักศึกษาผลักดันสภาปฏิรูปการศึกษาไทย ได้เริ่มขึ้นรถปราศรัยจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์มาถึงจุดนัดหมายณหมุดคณะราษฎรลานพระบรมรูปทรงม้าในเวลา 12:45 น.ก่อนมีกำหนดเคลื่อนขบวนไปอย่างสันติ บริเวณหน้ากระทรวงศึกษาธิการโดยกำหนดการดังกล่าวมีขึ้นก่อนหน้านี้เป็นเวลาถึง2 สัปดาห์
ต่อมาเวลา 13 นาฬิกาบริเวณลานพระบรมรูปทรงม้า ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบจำนวน 3-4 นายเข้ามาแสดงตนพร้อมกับขัดขวางรถปราศัยและมีการต่อว่าให้หยุดการใช้เครื่องขยายเสียงโดยอ้างเขตพระราชฐานและการเสด็จของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช แต่แล้วขณะเดียวกันก็ได้มีเจ้าหน้าที่หญิงท่านหนึ่งโดยอ้างว่าตนทำงานในสำนักพระราชวังได้เข้ามาต่อว่าตำรวจ ในกรณีที่แอบอ้างสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชมาใช้เล่นงานขบวนนักเรียนนิสิตนักศึกษา หลังจากนั้นแกนนำนักศึกษาได้ต่อรองเจรจาจนเป็นที่เข้าใจกันกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยทางนักศึกษายอมงดใช้เครื่องขยายเสียงและจะออกจากพื้นที่ดังกล่าวภายในเวลาไม่เกิน10 นาที เมื่อถึงเวลาตามกำหนด ขบวนแถวจึงเริ่มขึ้นแต่ยังไม่ทันได้เคลื่อนขบวนออกจากลานพระบรมรูปทรงม้า ก็ได้มีรถเจ้าหน้าที่ตำรวจยศพันตำรวจโทตำแหน่งรองผู้กำกับฝ่ายสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลเขตดุสิต ขับเข้ามาขวางทางรถปราศัยและขบวนพร้อมลงมาต่อว่ากรณีที่ขบวนนักเรียนนิสิตนักศึกษามาปราศัยบริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าโดยมิได้รับอนุญาต และแจ้งข้อกล่าวหาคนขับรถในความผิดพรบการจราจร ข้อหารถดัดแปลงผิดกฎหมาย และต้องเชิญตัวไป สถานีตำรวจนครบาลดุสิต พร้อมกันนั้นจะดำเนินคดีกับนักเรียนนักศึกษากลุ่มนี้ในข้อหาละเมิดพรบความมั่นคง
เวลา 13:40 น.ทุกคนเดินทางถึงสถานีตำรวจนครบาลดุสิต โดยมีนักเรียนนักศึกษารวม 20 คน รอให้การที่สน.โดยมีท่านรองสืบสวนเป็นผู้สอบปากคำและแจ้งข้อกล่าวหา แต่แกนนำนักศึกษาได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและพร้อมให้การที่ชั้นศาล พร้อมทั้งขอเข้าพบท่านผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลดุสิตเพื่อให้มีการพิจารณาข้อเรียกร้องของนักศึกษาว่ามีข้อความใดเข้าข่ายการชุมนุมทางการเมือง ท่านผู้กำกับได้อนุญาตให้เข้า พบและพิจารณาเนื้อหาข้อเรียกร้องทั้งหมดแล้วจึงพบว่าไม่มีความผิดเข้าข่ายตามพรบความมั่นคง จึงไม่สามารถที่จะดำเนินคดีต่อได้ แต่พยายามจะให้มีการลงบันทึกประจำวันโดยแจ้งชื่อเหล่านักเรียนนักศึกษาทุกคนที่มาร่วม แต่ทางแกนนำพิจารณาร่วมกันเห็นสมควรไม่ประสงค์จะลงบันทึกประจำวัน ก่อนเดินทางออกจากสน.ดุสิตนักเรียนนักศึกษาต่างเฉลี่ยเงินกันเพื่อเป็นค่า ปรับ เป็นจำนวนเงิน500 บาท หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงจัดรถมาส่งที่กระทรวงศึกษาธิการ
จากข้อความที่กล่าวมาเราขอยืนยันว่าเป็นข้อเท็จจริงทุกประการ ดังนั้นจะพบว่าทางสำนักข่าว Tnews มีการเขียนข่าวอัน หาข้อเท็จจริงไม่ได้เลยแม้แต่น้อย และการกระทำของเราไม่มีส่วนใดเลยที่เกี่ยวข้องกับ พิธีส่งเสด็จพระศพ สมเด็จพระสังฆราชในวันและเวลาดังกล่าว
เราจึงต้องออกมาชี้แจงเพื่อเป็นที่เข้าใจกับสังคม เราเห็นว่าจะ ต้องไม่ปล่อยให้มีการใส่ร้ายป้ายสีอย่างไม่เป็นธรรมจากสื่อที่ขาดจรรยาบรรณวิชาชีพ และเห็นว่าไม่สมควรทำหน้าที่สื่ออีกต่อไป เราขอเรียกร้องให้สำนักข่าว Tnews ออกแถลงการณ์ขอโทษเป็นการด่วน พร้อมให้มีการแก้ไขเนื้อหาที่มีความผิดพลาดอันนำไปสู่การเข้าใจผิด จึงชี้แจงเพื่อทราบโดยทั่วกัน
On behalf of Thai Student Alliance, I would like to announce to you that yesterday on 25th October, Tnews have reported on their website that Thai Student Alliance try to aggressively annoying the pontiff funeral rites. So, and they furthermore say that the police from Dusit police station try to arrest us because we are trying to annoy the funeral rites. So this news has nothing to be real. And we found that there is no one from Tnews available there. Then we would like to announce that that news that has reported to you is true, is not true, and maybe came from somewhere else source. So then we need to come out and announce it to you in order to make it clear to society that will perceive us, our intention. So I would like to announce to you for now that we have a very good intention for Thai society and Thai education and have no ill intention for the pontiff funeral rites. Thank you.
ครับก็จากเหตุการณ์เมื่อวานนะครับที่นักศึกษาได้ไปรวมตัวเพื่อเรียกร้องกระทรวงศึกษาธิการนะครับให้มีการจัดตั้งสภาปฏิรูปการศึกษานะครับ อย่างได้ที่กล่าวในแถลงการณ์แล้วนะครับว่าที่สำนักข่าวทีนิวนะครับได้ให้ข่าวว่า กลุ่มแนวร่วมของเรานะครับได้ไป รบกวนเรื่องของพระราชพิธีศพของสมเด็จพระสังฆราชนะครับและก็รบกวนการประทับของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับที่วังสวนกุหลาบนะครับไม่เป็นความจริงนะครับ เมื่อทางรถของเรานะครับได้เคลื่อนขบวนมาที่ลานพระบรมรูปทรงม้านะครับเพียง10นาทีนะครับเราได้มีการใช้เครื่องเสียงเพียง10นาทีเท่านั้นนะครับและก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจประมาณ 3-4 นายนะครับเป็นตำรวจสันติบาลและก็ตำรวจจากสน.ดุสิตนะครับเข้ามาแจ้งกล่าวนะครับว่าไม่สามารถใช้เครื่องเสียงได้นะครับเพราะสมเด็จพระบรมได้เสด็จมาประทับที่พระราชวังสวนกุหลาบนะครับซึ่งเราก็ได้ยุติการใช้เครื่องเสียงทันทีนะครับและก็จะเคลื่อนตัวไปที่กระทรวงศึกษาธิการนะครับตามที่นัดรัฐมนตรีไว้นะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับพันตำรวจโทจารุพัฒน์นะครับ รองผู้กำกับการสน.ดุสิตนะครับได้เข้ามาแสดงตัวนะครับโดยเอารถกระบะนะครับของท่าน ขัดขวางนะครับไม่ให้พวกเราไปนะครับแล้วก็เชิญตัวมาที่โรงพักนะครับ โดยในตอนแรกนะครับจะแจ้งข้อกล่าวหานะครับ3ข้อกล่าวหาหลักๆ1นะครับคือละเมิดพรบความมั่นคงนะครับ2นะครับคือพรบจราจรนะครับในความผิดฐานใช้เครื่องเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาตและก็ ใช้รถที่มีการดัดแปลงโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ซึ่งเราได้ ขอพบท่านผู้กำกับการสน.ดุสิตนะครับ ตอนแรกท่านรองผู้บัญชาการผู้กำกับการคนนี้นะครับไม่ให้เข้าพบผู้กำกับนะครับบอกว่าผู้กำกับ ติดไปรับเสด็จนะครับพระบรมนะครับซึ่งที่จริงผู้กำกับก็อยู่ที่สน.นะครับและเราก็ได้พบนะครับได้ชี้แจงนำข้อกำหนดข้อแถลงการที่มีต่อรัฐมนตรีนะครับให้ดูนะครับ ซึ่งไม่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการเมืองนะครับ ก็ไม่ผิดพรบความมั่นคงแต่อย่างใดนะครับพรบความมั่นคง ผู้ที่จะละเมิดได้ก็ต้องชุมนุมทางการเมืองเท่านั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของสำนักข่าว Tnews นะครับที่ได้ให้ข่าวก่อให้เกิดความเสียหายนะครับรวมถึงเผยแพร่ภาพไม่เฉพาะ ชื่อเนติวิทย์อย่างเดียวนะครับแต่ได้เผยแพร่ภาพพวกเรานะครับซึ่งทำให้ประชาชนโดยทั่วไปนะครับเข้าใจผิดนะครับซึ่งทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากนะครับทางเรานะครับก็ได้ปรึกษาหารือกันนะครับว่าจะ ดำเนินคดีกับ สำนักข่าว Tnews นะครับในตอนแรกนะครับแต่ก็วันนี้นะครับก็ได้ออกแถลงการณ์นะครับเพื่อให้สำนักข่าว Tnews นะครับได้ ออกแถลงการณ์เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับขอโทษ กลุ่มของพวกเรานะครับ ซึ่งเราเห็นว่า ถ้าสำนักข่าว Tnews ยังไม่แถลงการณ์นะครับเราก็จะแจ้งความดำเนินคดีนะครับในความผิดเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์นะครับมาตรา 14 นะครับนำข้อมูลอันเป็นเท็จ เผยแพร่นะครับทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายนะครับและก็หมิ่นประมาทด้วยนะครับและก็เห็นว่าสำนักข่าว Tnews นะครับเป็นองค์กร ไม่ใช่องค์กรสื่อมวลชนที่มีจรรยาบรรณนะครับ ที่ทำข่าวและก็อ้างแหล่งข่าวลอยๆนะครับ โดยที่สำนักข่าวแห่งนี้นะครับ ไม่ได้ไปทำข่าวที่เกิดเหตุแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งก็อาจจะแจ้งให้กับ ทุกท่านนะครับ ได้ทราบต่อไปนะครับ หากสำนักข่าวทีนิวยังไม่ดำเนินการขอโทษเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ เราก็จะมีมาตรการต่อไปนะครับ